สันใดอันว่าเข้าของกองแก้วและเงินคำทั้งหลาย ก็จงต
ตีตี
กลงมาคะเลในเย้าเฮือนของท่านด้วยประการสันนั้นเถิดส่วนอันว่าความกังวลอนตายเยื่องใดเยื่องหนึ่งก็ดี
ตีเลย ลั่นหรือว่า ลั่นสามบาท
ขออย่าได้บังเกิดมีแก่ท่านพร้อมทั้งเข้าของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งขออย่าได้เสี่ยงไปหมดไปแก่ท่านเถิด สัพพทานานิอันว่าทรัพย์สมบัติเข้าของทั้งมวล อันโตกลงมาคะเลในบ้านเฮือนแห่งปุณกเศรษฐีนะมีโดยประการสันใดอันว่า ทรัพย์สมบัติเข้าของเหล่านั้นก็จงตุ
ลั่นของ
ก ลงมาคะเลในยาวเฮือนของท่านโดยประการสันนั้นเถิด
เอาสามบาท
กับทั้งความกังวลอนตายทั้งหลายเป็นต้นว่าความบ่สบายเดือดเนื้อหอนใจเจ็บไข้ทุกโศกไม่หมองใจ
พ้นลงมาพี่นาย มันที่ทึ่งหัวครูบา
และห้องไห้ตางๆก็อย่าได้บังเกิดมีแก่ท่านเถิด
พ้นลง่มาไว้พี่ก็ได้
อีกประการหนึ่งอันว่าเข้าของเครื่องบริโภคอันใดคือว่าเงินคำแก้วแหวนเสื้อผ้าอาภรณ์และข้าวน้ำโภชนะอาหารก็อย่าได้เสี่ยงไปหมดไปจากท่านเถิดสัตตรัตนวัสานิอันว่าผลหาแก้วเจ็ดประการอันโตกลงมาในความคมปราสาทราชวังหลวงแห่งพญาเวสสันดรเป็นลัทธิตนซึ่งไม่เสด็จจากมาในเข้ามาเมืองวันนั้น
ข้อไปเป็นตั้งหัวครูบา มันยาวใส่นั้นยาวโพด มันยุ่น เออคอยแก้ว
มีด้วยประการสันใดอันว่าห้าผลแก้วเจ็ดประการคือว่าแก้วปัทมราชเหลื่อมเหลือตาแก้วพิลังงามพ้นพงแก้วประพานมีแสงเฮืองหุ้งแก้วมณีพุกรัศมี
เอาไว้นอกไปได้เสียขาไหม ลงเลย
แก้วพิทูลมีค่ามากแก้ววัดศิราราชอาภาแก้วมุกดางามสวยสวน เงินคำสอดเรือลายก็จงตกลงมาอย่ายังยาเจรดาเต็มบ้านเต็มเมือง ของท่านเจ้ามูลศรัทธาอันมีพ่อเฮือนแม่เฮือนเป็นเข้ากับทั้งคออย่าให้พวกท่านนั้นทุกโศกเศร้าอยากให้เข็นใจสั่งจักเทือและก่อคาเทิน เทศนาปริโยสาเนในเมื่อแล้วลดสาธรรมเทศนาขอให้เจ้ามูลศรัทธาทั้งหลายจงได้ดังคำมักคำปรารถนาสมดังกล่าวมาแล้วแต่หนลังนิติตังก็เสด็จบรบวนสมควรแล้วเท่านี้ก็แล้ว
อาจารย์อาจารย์เชยเอ้ยลืม